ไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ อันดับแรกก็ซื้อตั๋วกันก่อนเลยค่ะ ราคาตามนี้ค่ะ สถานีแรกก็แวะถ่ายรูปกับเจ้าสิงโตตัวน้อยตัวนี้ก่อนค่ะ ค่าถ่ายรูป 300 บาท ได้รูปตามนี้เลยค่ะ ที่นี่มีทั้งหงส์ดำและหงส์ขาวค่ะ สถานีต่อไปให้อาหารน้องยีราฟค่ะ ตะกร้าละ 50 บาทค่ะ สถานีต่อไปดูการแสดงน้องไลไลเกอร์ แล้วก็ให้อาหารไลไลเกอร์ แล้วก็เสือสิงโตด้วยค่ะ สถานีต่อไปเป็นสถานีของน้องงูค่ะ ที่นี่งูเยอะมากค่ะ แต่ว่าที่อยู่ของน้องๆใหญ่แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ และที่นี่ก็ยังมีบริการถ่ายรูปคู่กับน้องงูด้วยนะคะ เสียค่าถ่ายรูป 100 บาทต่อคนค่ะ มีเจ้าอีกัวน่าให้ดูด้วยค่ะ มีอัลปาก้าด้วย แวะให้อาหารน้องกวางกันหน่อยค่ะ และที่นี่ก็ยังมีนกชนิดต่างๆให้ดูด้วยนะคะ มีนกเรียและนกกระจอกเทศด้วยค่ะ แวะดื่มน้ำสักหน่อยนะ
น้ำอะไรคุณ
น้ำยีราฟ
น้ำยีราฟ
อันนี้น้ำสิงโตอันนี้ น้ำกวาง
น้ำกวางเหรอ อร่อยไหมล่ะ เก่งสักคนนี้
สถานีต่อไปให้อาหารเจ้าแคปิบาร่าค่ะ มีนกยูงด้วยนะ สถานีต่อไปให้อาหารน้องฮิปโปโปค่ะ สถานีต่อไปให้อาหารน้องจระเข้มีทั้งจระเข้น้ำจืดและน้ำเค็มค่ะ ปลาช่อนอเมซอน
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้นะคะก็ พาเด็กๆมาเที่ยว ที่สวนสัตว์ที่อยุธยานะคะศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะ เด็กๆก็สนุกมากเลยนะคะ ที่นี่สัตว์เยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปไหนคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย